นิน ค่ะเอา มันจะลอดไปลอดมาทำไมเนี่ย ลอดไปลอดมาค่ะ ทำความสะอาดตัวเอง ทำความสะอาดตัวเองใช่ไหมคะ หืม อ๋อทำความสะอาดตัวเอง แต่งสวย ใช่ไหม นินแต่งสวยค่ะ นินแต่งสวยค่ะสวยแล้วค่ะลูก นินสวยแล้ว แต่งแต่งตัว แต่งตัว อืม แต่งตัวเหรอตรงนิน นิน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs> บอกบอกว่าไปแล้วนะ ฮะไปแล้วนะ ถ้าถุงนินไม่สนใจไปแล้วนะ หืม ถุงนิน <laughs> น่ารักเหลือเกินฮะ ถุงนินน่ารักจังเลย ไปแล้วนะ เอ้ยเอา <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยไปแล้ว โอ้โชว์จังเลย โชว์จังเลยโชว์ออฟจังเลย หืมไปแล้วไปแล้วถุงนิน นินจ๋า ไปแล้วนะ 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 ฮะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อืมเออก็หนู ก็หนูชอบแต่งตัวไงหืม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ดูท่า ดูท่า โอ้ย นะความน่ารักมันก็มีเนาะ ดูแล้ว น่ารักจังเลย อืม ไปละ ไปละ เออ อ้าว ใครกัดกัน หืมส้มก็กัดกันเหรอตกใจเลยเหรอหืม ส้มก็กัดกันใช่ไหม เขากัดกันตรงไหนลูกหืมตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน หืม ดูถุงเงินถุงเงิน ดูถุงเงินนะ ถุงเงินอยู่ข้างล้อรถนะคะนี่ ถุงเงินอยู่นี่ค่ะ นั่นน่ะนั่งอยู่ข้างล้อรถ ค่ะ นิน นินกลัวเหรอหืม กลัวเหรอ กลัวเหรอ หืม ใครอยู่ตรงไหนลูก มองอยู่ ตรงไหนลูกหืม ตรงไหนเขาอยู่ไหนกัน ดู ดูนาง สงสัยอ่ะลูกสงสัยว่าเขาอยู่ตรงไหนเหรอหืม หืมเดี๋ยวไปดูถุงเงินดิเดี๋ยวเราเดินไปดูถุงเงินกันนะ เดินไปดูถุงเงิน แม่ถุงเงินที่เมื่อกี้กินตับไปหนึ่งไม้ ถุงเงิน ว่าไง หืม ฮะ ฮะ กินตับไปแล้วเหรอลูก หืม ก็หนูกินตับไปแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะฮะ ฮะ ใช่ไหม ถุงเงินกินตับใช่ไหม หืม เออเสียงก็ไม่ค่อยมี อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว หืม เอาออนอีกฮะ ค่ะ โอ้ย เอาลอดขา ลอดขาไปทางนี้ เอา นั่งลงสิอืม ฮะ อะไร เอาดูดูค่ะดูดู ฮะอ้อน อ้อนเหรอเราอ่ะอืม อ้อนอืม อันนี้คือคุณยายคุณยายถุงเงินคุณยายถุงเงิน ใช่ไหมเป็นแม่ของถุงนิน ใช่ไหมคะ เออ หนูเป็นแม่ของถุงนินค่ะใช่ไหม จ้า อืม ดูค่ะ โอ้จะไปทางไหนของเขา จะไปทางไหนหมุนไปหมุนมาเออนั่งลง นั่งลงเร็ว เขยัง อืมกระดิกหางไปกระดิกหางมา ไปแล้วนะ เออเนี่ยก็ได้ยินเสียงไปแล้วนะคะ <laughs>